คลิปนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังสนใจเข้ารับบริการเคลือบเซรามิกหรือเคลือบกราฟีนนะครับก็หนีไม่พ้นนะครับก่อนที่เราจะทำการเคลือบน้ำยาลงไปเนี่ยเราจะต้องมีการเตรียมผิวที่ดีนะครับและการเตรียมผิวที่ดีก็คือการขัดนั่นเอง แล้วการขัดเนี่ยขัดริ้วรอยต่างๆเนี่ยบางครั้งเรามองด้วยตาเปล่าเรามองไม่เห็นนะครับเราจึงต้องมีไฟส่องรอยแบบนี้นะครับเพื่อจะดูริ้วรอยต่างๆ ตรงไหนมีรอยแล้วก็ขัดแก้ไขให้มันดูเรียบไม่มีรอยนะครับแล้วก็นี่เป็นห้องทำงานของร้าน Autospa นะครับเราจะมีระบบไฟที่พร้อมเลย ไม่ต้องมาใช้ไฟตัวนี้นะครับจะมีแม้กระทั่งไฟสีส้มเนี่ยเป็นไฟส่องรอย ไฟสีขาวคือไฟที่ไว้ส่องรอยผิวส้มนะครับร้านไหนที่ไม่มีห้องแบบนี้ก็จะต้องถือไฟแบบนี้นะครับส่องให้มันรอบๆคันเลยฉะนั้นการทำงานก็อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าห้องนี้นะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก่อนที่เราจะทำการเคลือบเนี่ยอย่างที่อ้ำบอกไปแล้วเรามีการเตรียมผิวที่ดีนะครับฉะนั้นเรารู้กันอยู่แล้วว่าการเคลือบเซรามิกหรือเคลือบกราฟีนเนี่ยมันกันริ้วรอยไม่ได้นะครับฉะนั้นเราเตรียมผิวดีแล้วเคลือบไปแล้วเนี่ยยังไงในอนาคตรถก็ต้องเกิดริ้วรอยขนแมวเป็นธรรมดานะครับร้าน Autospa ถึงต้องมีการทำ service recoat หรือการขัดเคลียร์ริ้วรอยต่างๆ แล้วทำการเคลือบเซรามิกหรือเคลือบกราฟีนใหม่นะครับอันนี้มายกตัวอย่างให้เพื่อนดูครับสังเกตนะครับรถคันนี้นะครับผ่านการเคลือบเซรามิกเคลือบกราฟีนกับเราไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาถึงรอบ service ผมเนี่ยเอาไฟส่องรอยไปส่องเลย สังเกตไหมครับว่าจะมีรอยขนแมวหรือรอย swirl เนี่ยรอบคันเลยตามที่แจ้งเลยครับการเคลือบไปแล้วมันกันริ้วรอยไม่ได้ยังไงรถก็ต้องเป็นรอยอยู่ดี แล้วรอยพวกนี้มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เรามองภาพรวมเนี่ยรถก็มีความเงางามนั่นแหละแต่พอดูใกล้ๆนะมันเป็นรอยขนแมวบางๆเลยแล้วริ้วรอยเหล่านี้แหละครับมันทำให้รถไม่สวยงาม เราจึงต้องทำการ recoat โดยการขัดทำใหม่เลย แล้วก็นี่คือผลงานของร้าน Autospa ครับเราเอาไฟไปส่องรอยครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าเนี่ยการ service recoat ของผมคือริ้วรอยขนแมวเหล่านี้มันหายไปหมดแล้ว นั่นแหละครับเพื่อนๆพิจารณาให้ดีนะครับถ้าไม่ชัวร์ไฟฉายตัวนี้นะครับสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยอันหนึ่ง200-300เอง เวลาที่เขาบอกไปแล้วว่าเคลือบไปแล้วรถเขาจะเงาสวยไม่ต้อง recoat เนี่ยวันที่เอารถไป service เพื่อนๆเอาไฟนี้ไปส่องเลยหรือง่ายสุดนี่ครับแฟลชมือถือส่องให้รอบคันเลยริ้วรอยเหล่านี้ถ้าไม่ recoat ไม่ขัดทำใหม่จะหายไปได้อย่างไร ฝากไว้ให้คิดดีๆครับ